ข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลย ฉันไม่ชอบกินน่ะ
ป๊าป๊าคุยกับชิลิสิ
อืม
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
ไม่เข้าใจถูกเลย ชิลิอย่าพูดอะไร
ว่ายังไง
อันนาไม่สบายอยู่ เอายามาให้ฉันกินหน่อย
ขอโทษด้วยฉันหา ไมค์ในรายชื่อของคุณไม่เจอ
อ้าวหาของนาไม่เจอ
อันลีรู้จักอันดาไหม
ขอโทษด้วย ไม่มีชื่อ รู้จักอันดา ในรายชื่อของคุณ
อุ้ยรู้จักนาด้วยอ่ะ
เขาบอกไม่รู้จักอย่ามาขี้ตู่ลูก
รู้จัก อย่ามาคิดตัวอย่างเนี้ย
แล้วถามสิ
ชิลีเอาเอาอันเอาเอายามาให้ฉันดากินหน่อย
ว่ายังไง
เอายามาให้อันดากินหน่อย
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
เอาใหม่ที่ลูกกดใหม่
ป๊าป๊าพูดกับชิลีสิ
ฉันกำลังฟังคุณอยู่
นะ อุ้ยอันดากด
กำลังคุยชิลี ชิลีกำลังคุยทุยละอยู่
ขอโทษด้วยฉันไม่สามารถต่อสายโทรศัพท์ด้วย
ขอขอโทษด้วย
ไอแพด ของ โอย ของคุณได้
โอ้ย
โอ๊ย ไม่ไอเพจของฉันมันด่าก่อนก่อน ชิลีอย่าพูดของดานะ
สบายดีไหม
สบายดีสิ
สวัสดี
สวัสดี ชิลีบอกสวัสดีครับ
อ่าอันดาอ่ะ
ชิลีบอกยังไม่กินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินเลย ฉันไม่ชอบกินน่ะ
ฉันมีของเล่นจะเอาไหม
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ
ฉันจะเอายาให้เธอนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
ไม่เข้าใจถูกนะ
อืม
ไม่
ใช่
มันไม่เข้าใจถูกอ่ะชิลีไม่เข้าใจถูกชิลีอย่าโกหกอันดานะ
ว่าไง
นะ
ว่าอันดาไหมจะว่าอันดาเราไม่ว่า
โอเค นี่คือบ้านนาอจนะ
อ่ะ
หน้าอจะนะ จะหน้าอจะนะชิลีอย่าโกหกอันดานะ
ฉันไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมให้โกหกนะ
วิไม่ได้โกหกจริงๆด้วย ยังไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหกโกหก ชิลีอย่าโกหกอันดานะ
โอเค
วิชิลีบอกโอเคจะจะไม่จะจะไม่
โกหกอันดาใช่ไหม
จะจะไม่โกหกแล้วอ่ะ ชิลีอ่ะพูดอะไรอ่ะ ชิลีอย่าตามใจอันดาแล้วอย่าดื้อนะ
คำพูดของฉันคงเป็นแค่สายลมที่พัดผ่านไป ไม่สลักสำคัญอะไรสินะ
ไม่ชิเนี่ย อันฉันมีของเล่นจะอันนาจะอันนาจะให้เธอนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
จะไม่เข้าใจถูกนะ ชีลีอันดามีของเล่นมาให้จะเอาไหม
คุณเรียกฉัน มีอะไรเหรอ
วิชิลีบอกจะมีอะไรให้เหรอ ชิลีอยากเอาของเล่นหรือเปล่า
นี่คือข้อมูลที่ฉันเจอ
อุ้ย
จะขยับมาทำไมกันเนี่ย
ชิลีอย่าโกหกอันนาที่จะเป็นคนอื่นนะ
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดี
<laughs> อันนาจะเอาของเล่นที่จะเป็นสนุกสนุก
โอเค ลองดูนี่
โอเค
เอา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 
เอา
เฮ้ย
หายไปไหนแล้ว
เอารีบกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วดู
เอา
ดูอะไรต่อก็ได้
อันนี้เราลิรำคาญอันดาแล้วลูก อันดาพูดเยอะอะ
เหรอ เราน่าจะหามา ก่อน
เหรอ
อันมาจะ มาจะเอาลิงมาจะเอาลิงสีน้ำเงินมามันมันมันก็ใส่หัวใช้หัวไปมา
อันดาค่ะบ๊ายบายก่อน อันดาหันมาบ๊ายบายแม่ก่อน เร็ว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 
อ่าเร็ว บ๊ายบาย
โอ้ โอ้
บ๊ายบาย เดี๋ยวคุยหน่อยเร็ว นะเร็ว คุยอะไรกับแม่หน่อยเร็ว
หุยนางเงือกอะไรอ่ะหุยขานางเงือกอะไรมาป้าดู
อืม
หุยเราไม่มีแรงเลยว่ะ นางเงือกดูดูขากระดิ ไม่ได้เลยอ่ะขากระดิกติ๊กติ๊กไม่ได้หรอ อันไหนอยากได้หางนางเงือกตรงนี้อ่ะ อยากได้ อยากซื้อ มันยังไหม
ฉันน่ะน่าสงสารออก ดูสิ
แฮว
โอเคก็ได้เดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเอง เฮ้ย พี่ซิงกำลังกินไอติมนี่ เฮ้ย อยากกินจังเลย กินด้วยดีกว่า ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะปกป้องนายเอง